สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เกดจะมาแต่งหน้าแบบสาวตุรกีกันนะคะ <laughs> ก็วันนี้เกดจะไปงานนะคะ เพื่อนของสามีเนี่ยเขาจะไปมั่นสาว ดังนั้นเราก็จะไปร่วมงานนะคะ ก็เลยจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูว่า เอ๊ะสาวตุรกีไปงานเนี่ยเขาจะแต่งกันประมาณไหนนะคะ ก็รวบผมก่อนเนาะ จริงๆเนี่ยเขาจะฟาดกันแบบว่าตุบตับตุบตับมากเลยนะคะ คือตาต้องแบบบริ้งขั้นสุด เกดก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ แต่ก็จะมาแต่งหน้าแบบสไตล์เกดนี่แหละ แต่แบบตุรกีนิดนึง <laughs> อันดับแรกนะคะ เกดก็ทาครีมไปเรียบร้อย ปิดคอเสื้อนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะรองพื้นนะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็จะมาลงรองพื้นก่อน เกดก็จะแต่งหน้าแบบว่าสไตล์เกดเลยนะ คือเราแต่งหน้าเนี่ยเราก็ต้องแต่งแบบว่าเอาที่เราถนัดนะคะ คือผิวหน้าแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เราก็จะไม่สามารถแต่งให้มันเหมือนกับที่เขาแต่งได้นะคะ เกดจะใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำเพื่อที่จะให้หน้าเราให้รองพื้นเนี่ยมันซึมเข้าหน้าเรา ให้มันเนียนนะคะ ซึ่งมันจะดีกว่าใช้ฟองน้ำเปล่าๆที่ไม่ชุบน้ำ ก็จะ ลงรองพื้นประมาณนี้ เราจะใช้วิธีกดๆนะคะ จะไม่ปาดอย่างนี้เนาะ จะกดลงไป หน้าแล้วก็ลงมาคอด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้ามันจะลอยเนาะ <laughs> คืออันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกลางวันนะคะ มันก็จะไม่ต้องแบบว่าให้มันแบบว่าแน่นอะไรขนาดนั้น คือเกดก็ไม่รู้ว่าภาษา บิวตี้บล็อกเกอร์ เขามันใช้คำว่าอะไร <laughs> คือรองพื้นมันก็จะไม่ต้องแบบหนามากขนาดนั้นนะคะ ก็จะลงบางๆเบาๆเนาะ จริงๆอะเกดถนัดแต่งหน้ากับมือมากกว่าเนาะ จะไม่ถนัดใช้แปรง <laughs> ดังนั้นวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าแบบมือนะคะ เสร็จแล้วเกดก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวกันก็คือ L'Oreal Paris นะคะ <laughs> ใช้ใต้ตาที่มันคล้ำๆนะคะ เราก็ค่อยๆลงไปนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงเยอะเนี่ยมันจะเอาออกไม่ได้เนาะ มันจะเป็นก้อนๆ ดังนั้นเราก็จะค่อยๆลง เพราะว่าถ้าเรามันไม่พอเนี่ยเราเติมได้นะ แต่ถ้าว่ามันเยอะเกินไปแล้วปาดออกเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนๆนะคะ มันก็จะเป็นคราบๆเนาะ แล้วก็อย่างจุดดำๆอย่างเงี้ย นะคะ ก็แต้มมันไป อย่าแต้มเยอะนะ แต้มนิดๆพอ เกดถนัดใช้มือจริงๆนั่นแหละค่ะทุกคน ความรู้สึกว่ามือเนี่ยมันจะได้ถึงสัมผัสที่มันดีกว่าแปรงพวกฟองน้ำกดๆนะคะ กดๆ อย่าปาดนะ ที่เราลงก็กดๆนะคะ คือจริงๆมันก็ปกปิดมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเก๋ก็ไม่ได้แบบว่าแต่งหน้าเก่งมาก แต่มันก็โอเค <laughs> ในระดับที่แต่งออกมาแล้วเราพอใจนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเก๋ก็จะลงแป้ง เก๋ใช้แป้งตัวนี้นะคะ ซึ่งเก๋ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมันจะมีช็อปขายไหมเก๋ซื้อที่ตุรกีเนาะ ลงแป้งก็เหมือนกันค่ะ เราจะไม่ปาดแบบนี้เนาะ เราจะกด ค่อยๆกดแบบนี้ กดลงไปค่ะ คอด้วยนะคะ อย่าลืมสำคัญมาก คือหน้ากับคอเนี่ยมันจะต้องสีเดียวกันนะคะ คือเราจะเวลาเลือกแป้งนะคะ เราจะไม่เลือกเบอร์ที่มันขาวมาก เราจะให้มันเนี่ยเห็นไหม จะพอดีเสมอกันกับสีเดียวกับผิวเรานะคะ ดังนั้นมันก็จะไม่แตกต่างหน้าเราก็จะไม่ลอยนะคะ ซึ่งคิ้วเนี่ยเกดก็เขียนคิ้วไม่เก่งนะคะ ดังนั้นเกดก็เลยไปสักมา <laughs> เห็นไหมว่ามันมีคิ้วอยู่แล้ว จริงๆคิ้วเกดไม่มีเลย แต่เกดก็คือไปสักมานะคะ ดังนั้นง่ายมากเกดก็จะวาดตามรอยที่เกดสักมาแล้วเนาะ <laughs> คือวาดกรอบก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาระบายข้างใน ให้หัวคิ้วมันสีอ่อนกว่าหางคิ้วนะคะ หางคิ้วจะต้องเข้มกว่าหัว ถ้ามันเป็นสีเดียวกันมันก็จะเป็นคิ้วปริง <laughs> ดังนั้นก็ต้องค่อยๆระบายมานะคะ ทาดา เรียบร้อยเป็นหนึ่งข้าง <laughs> มาทำอีกข้างหนึ่ง ตอนแรกเกดก็จะคัดเบ้าก่อนด้วยสีนี้ สีออกแดงๆส้มๆ อิดนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันไม่เป็นเส้นมากเกินไปเนาะ แล้วก็แบบเกลี่ยๆมันให้มันกลืนๆกับผิวเรานะคะ แล้วก็เกดจะใช้สีนี้นะคะ ที่มันเข้มกว่าเนี่ย ตรงขอบตรงหางตานะคะ ลงมาตาล่างด้วย ขอบตาล่างเล็กๆนะคะ คือถ้าใครถนัดใช้แปรงก็ใช้แปรงนะคะ เกลี่ยให้มันกลืนๆกับสีผิวเรานะคะ อย่าให้มันเป็นเส้นเนาะ คือที่เกดชอบใช้นิ้วเพราะว่านิ้วเรามันสัมผัสได้แบบเนื้อแนบเนื้อ เรารู้ว่าอะไรมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถนัดใช้นิ้วมากกว่า แล้วทีนี้เกดก็จะใช้สีทองๆตรงนี้นะคะ หัวตามากลางๆตรงนี้นะคะ แล้วหัวตาตรงนี้เกดก็จะใช้สีอ่อนลงมานิดนึง แล้วเกดก็จะใช้ cotton bud นะคะ เกลี่ยมันให้มันแบบกลืนกับผิวเราเนาะ มันจะได้ไม่เป็นเส้นมากนะคะ เบาๆนะคะ เบาๆ แล้วก็ลงอายไลเนอร์ค่ะทุกคน ลงให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ อายไลเนอร์เกดก็ใช้ของ Maybelline เหมือนกัน คือลงจากกลางตานะคะ ไปหางตาก่อน แล้วก็ค่อยมาลงหัวตาทีหลังเนาะ สังเกตไหมว่า <laughs> ทำไมเวลาผู้หญิงเขียนอายไลเนอร์เนี่ย มันจะต้องอ้าปากแบบ <laughs> คือถ้ามันไม่อ้ามันองศามันไม่ได้มันต้องแบบ <laughs> ค่ะแล้วเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาติดขนตาปลอมกันนิดนึงนะคะเพราะว่าสาวตุรกีเนี่ยขนตาเขาจะแบบว่ายาวมากอยู่แล้วเนาะเขาจะเป็นคนที่ขนตาขนคิ้วเนี่ยดกอยู่แล้วเขาแทบไม่ต้องเขียนคิ้วเลยนะคะแต่เราเนี่ยเป็นสาวเอเชียดังนั้นเราก็ต้องเอาขนตาปลอมไปสู้เขา <laughs> นะจ๊ะ เป่ากาวนิดนึงนะคะไม่ให้กาวมันเยอะมากเนาะ แล้วก็ตามด้วยมัสคาร่านะคะเพื่อที่จะให้ขนตาปลอมกับขนตาจริงเราเนี่ยมันติดกันเนาะ ให้มันเป็นอันเดียวกันอะไรเงี้ยมาสคาร่าซับก่อนนะคะเพราะว่ามันจะหนาเกินไปเนาะเพราะว่าถ้ามันติดแปรงเยอะๆเนี่ยขนตาเราจะเป็นก้อนนะคะทุกคน อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะนิดๆหน่อยๆเนาะขนตาล่างด้วยเพราะว่าขนตาเราจะโล้นตาเราจะดูโล้นๆนะคะถ้าเราไม่มีขนตาล่างเนาะเพราะขนตาบนเราสะพรึงมากขนตาล่างไม่มีมันก็กระไรอยู่นะคะดังนั้นก็เลยเอาขนตาล่างด้วยเด้อ เห็นไหมพอเรามีขนตาล่างเนี่ยตาเราก็จะสวยขึ้นนะคะก็จะมีความแบบบริ้งบริ้งขึ้นมานะคะฉะนั้นขนตาล่างสำคัญมากแล้วเดี๋ยวเกดจะมาใส่กรอบหน้านิดนึงให้หน้าเราดูมีมิติขึ้นมานะคะโดยการไฮไลท์ซึ่งก็ถนัดมืออีกนั่นแหละแต่ตรงกรอบแก้มตรงนี้นะคะเกดก็จะใช้แปรงเนาะใส่กรอบนิดนึงนะจ๊ะฟาดลงมาตรงนี้ ตึงตึง มือเลยคือจริงๆถ้าเรามีแปรงที่มันหัวมันเป็นแบบเรียวๆแบบเนี้ยอย่างนั้นอ่ะมันจะวาดเส้นได้สวยนะคะแต่ในเมื่อไม่มีแล้วก็ใช้มือให้เป็นประโยชน์ <laughs> ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้จมูกเราเนี่ยเกดจะชอบทำให้มันเชิดขึ้นมาเพราะว่าดั้งเรามันจะพุ่งนะคะคือเราจะใส่กรอบให้มันเชิดขึ้นมากว่าจมูกจริงอะ่ะคือเกดจะไม่ชอบทำให้มันไปตามสันจมูกเวลาถ่ายรูปหรือเวลาโดนแสงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้ปลายจมูกเราพุ่งๆนิดนึงนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปทำจมูกนะคะเราสามารถทำได้ด้วยนิ้วเรา <laughs> แล้วก็ใช้สีอ่อนสันจมูก ก็ไปหน้าผากนิดนึงนี่พอเราใส่กรอบปุ๊บหน้าเราก็จะดูมีมิติขึ้นมานะจ๊ะแล้วก็ปัดแก้มนะจ๊ะเกดก็จะใช้แก้มแบบสีโกลโกลนิดนึงนะคะแล้วก็สะบัดนะคะ วนนะคะ วนแบบนี้เนาะแล้วเหมือนถ้าใครหน้าสั้นเนาะเกดก็จะชอบเติมคางตรงนี้ให้มันมีมิตินิดนึงนะจ๊ะ ทีโซนตรงนี้ด้วย ให้หน้าเราแบบว่ามันไม่ด้านอะ <laughs> ให้มันดูแบบมีอะไรขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรนะมิติอะไรนิดนึงจะรู้สึกว่าเวลามันโดนไฟเนี่ยมันจะแบบ นะ <laughs> แล้วก็ลิปสติกปิดท้ายเกดใช้สีนี้นะคะของ Maybelline New York Matte นะคะเบอร์ 65 แล้วจะเห็นว่าขอบปากเรามันจะเหมือนเขียนขอบมานะคะแล้วก็จะเกลี่ยมัน เบาๆนะจ๊ะ ยังไม่จบ <laughs> คือสีมันจืดไปนะคะ จริงๆเนี่ยสาวตุรกีเขาจะแบบว่าทาสีลิปกันแบบจัดจ้านมากแดงแป๊ดสีม่วง สีดำเขาก็ทากันนะคะ คือเราอะถ้าทาแบบลิปสีเหมือนเขาอะมันจะต้องแต่งตัวแบบจัดจ้านนะ แต่เขาเนี่ยคือแต่งตัวธรรมดาเขาก็สามารถแต่งหน้าแบบทาลิปสีม่วงได้ ดังนั้นเกดก็จะเติมให้มันสีแจ่มขึ้นมานิดนึงด้วยสีแดงของ L'Oreal นะคะ เกดชอบมาก เอาสองอันนี้มาผสมกันเนาะ ซึ่งปกติมันจะแดงมากแล้ว เห็นไหมพอเราผสมอ่ะมันจะตุ่นๆนิดนึง ซึ่งมันจะออกชมพูชมพูแล้วเกดก็จะผสมอีกสีหนึ่งนะจ๊ะทุกคน สีนี้นะคะของแบรนด์คอสตอนนะคะ ของแบรนด์ของตุรกีเนาะ ซึ่งพอสามสีนี้มาผสมกันแล้วเกดแบบปลื้มมากนะคะ love นางมาก เรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการแต่งหน้าแบบว่า Turkey girl นะคะ หรือเปล่านะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไปแต่งตามกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เกดก็จะไปงานแล้ว เดี๋ยวก็จะไปทำผมนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวออกไปงานเนาะ สามีก็รอนานแล้วนะคะ นั่งกดดันอยู่ตรงนู้นนะคะ คลิปต่อไปนะคะ เกดจะมาทำอะไรให้ดูอีก เราติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นอะไรใหม่ๆ หรือมีไอเดียใหม่ๆนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคอมเมนต์น่าสนใจเกดก็จะเอามาทำเป็น topic นะคะ มาทำวิดีโอให้ทุกคนดูเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ